สวัสดีค่ะ ข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันพฤหัสบดีที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 มีข่าวที่น่าสนใจนะคะในเรื่องของการติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี และสิ่งที่น่าสนใจในรายการข่าวอีก 2 ช่วง สักครู่กลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวข่าวแรกค่ะ องคมนตรีนะคะเดินทางติดตามมาดูการดำเนินงานของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่า เขาซับแกงไก่อันเนื่องมาจากพระราชดำริของอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีค่ะ
ตำบลกุดเพชรแล้วก็หมู่นี้เป็นหมู่ที่ 5ตำบลเขาน้อยอยู่ห่างกันประมาณ
โดยเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 9 นาฬิกา พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลาง พร้อมด้วยนางพิชยดา หัสภาค รองเลขาธิการกปร.และคณะอนุกรรมการเดินทางมาติดตามการดำเนินงาน โครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าเขาซับแกงไก่ อันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเขาน้อย อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี พร้อมทั้งรับฟังการบรรยายสรุปผลการดำเนินงานในโครงการจากผู้แทนกรมป่าไม้ เยี่ยมชมนิทรรศการผลการดำเนินงานโครงการ และนิทรรศการวิสาหกิจชุมชนตำบลเขาน้อย จากนั้นองคมนตรีและคณะลงพื้นที่สำรวจแหล่งน้ำซับวัดป่าชุมชน เขาซับแกงไก่ และร่วมปลูกต้นไม้ในพื้นที่โครงการ ในการนี้นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนายปรัชญาเปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ผู้บริหารระดับสูงของกรมป่าไม้ หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่และประชาชนในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า รับป่าชุมชนเขาซับแกงไก่ ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2555 เพื่อเป็นต้นแบบในการดูแลรักษาป่าโดยชุมชน และเป็นเครือข่ายในการดำเนินการอนุรักษ์ และฟื้นฟูสภาพป่าไม้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันดำเนินงานสนองพระราชดำริ บูรณาการระหว่างหน่วยงานราชการและชุมชนในพื้นที่ฟื้นฟูป่า โดยใช้หลักการของการทรงงานด้านป่าไม้ การปลูกป่าตามแนวพระราชดำริ ส่งเสริมการใช้หญ้าแฝก มีการลาดตระเวนป้องกันไฟป่าและทำแนวกันไฟ อบรมให้ความรู้ด้านป่าไม้แก่ราษฎรและเยาวชน จัดตั้งวิสาหกิจชุมชน ส่งเสริมอาชีพด้านป่าไม้ การแปรรูปสมุนไพรเขาซับแกงไก่ โดยสำนักงานกปร.พิจารณาสนับสนุนงบประมาณตั้งแต่ปี 2555 ถึง 2561 แก่กรมป่าไม้ ปัจจุบันมีผลสัมฤทธิ์ด้านการพัฒนาป่าไม้ พบว่าสภาพป่าธรรมชาติและสภาพป่าที่ได้รับการฟื้นฟู กลับมาอุดมสมบูรณ์ พบได้จากความหลากหลายของชนิดพันธุ์ไม้กว่า 150 ชนิด พื้นที่เกิดความชุ่มชื้น มีแหล่งน้ำซับและน้ำใต้ดินกลับมาไหลตลอดทั้งปี ด้านการป้องกันรักษาป่า จัดเจ้าหน้าที่ร่วมกับคณะกรรมการป่าชุมชนเขาซับแกงไก่ ลาดตระเวนร่วมกันจัดแนวกันไฟอย่างต่อเนื่อง จึงลดปัญหาไฟป่า ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชน มีความมั่นคงด้านอาหาร โดยการใช้ประโยชน์จากป่า มีการรวมกลุ่มจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนเขาซับแกงไก่ เพื่อทำกิจกรรมเสริมรายได้เช่น เพาะชำกล้าไม้จำหน่าย แปรรูปสมุนไพรเป็นต้น
แล้วก็หมู่นี้เป็นหมู่ที่ 5ตำบลเขาน้อยอยู่ห่างกันประมาณ
ชน ได้ มีโอกาสเรียนรู้ได้ใช้ประโยชน์จากพิพิธภัณฑ์ดังกล่าวนะ โครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าเขาซับแกงไก่ ตำบลเขาน้อยอำเภอหารายได้เพิ่ม ก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพี่น้องชาวตำบลเขาน้อยและตำบลใกล้เคียงครับ สำหรับโครงการ
จึงได้ทรงโปรดเกล้าแต่งก็ได้มาติดตามโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าเขาทับแกงไก่อันเนื่องมาจากพระราชดำริในลำสนธิเนี่ย ตอนนั้นปี 3ก็ เป็นโอกาสดีที่ได้มาเยี่ยมในครั้งนี้แล้วก็คงจะได้มีโอกาสพบในการต่อไป ในวันพรุ่งนี้ก็คงจะได้ไปเยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำโครงการเขื่อนป่าสัก ชลสิทธิ์อีกครั้งหนึ่ง ในการนี้
เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 นับแต่นั้น ปราการที่แข็งแรงที่สุดในการปกป้องป่าคือ ทุกคนในชุมชนมีส่วนร่วมตามหลายแห่งเพื่อเป็นแหล่งน้ำกินน้ำใช้ กลุ่มจิตอาสาพิทักษ์ป่าเป็นอีกกำลังสำคัญที่สอดส่องดูแล
โดยเฉพาะ ประชาชน ที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็รวมตัวกันตั้งแต่ปี 53 ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าเป็นกำลังแรงใจนะครับของท่านเป็นอย่างสูงนะครับ โดยเฉพาะ
ที่เนี่ยตรงนี้เป็นแหล่งน้ำใช่ไหม น้ำลำที่ลำสนธิใช่ป่ะ ไม่ใช่เหรอ นี่เป็นลำน้ำธรรมชาติ แล้วตรงนี้กั้น ยังใช่ไหม ผมว่าถ้าเป็นไปได้นะ ครับ
เขาจะนอนไม่ค่อยนอนพื้นดินครับเพราะตอนเราต้องสร้างโรงเรือนให้เขาเพราะแพะมันจะรักสะอาดช่วงกินนม3 เดือนเขาก็อาจจะไม่เป็นทับเพราะว่าลูกกินนมอยู่ พอหลังจากลูกเลิกนมเขาก็
สำคัญก็คือถ้าเราปลูกได้ในใจคนแล้วมันจะทำให้ผืนป่าทุกผืนป่า
ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยป่าชุมชนมีความสุขมากกว่าคนเยอะ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวจากทีมข่าว WG Cable ลพบุรีนะคะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมา การรายงานข่าวของเราวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้ว คุณณรงค์ศักดิ์ พานังกาบบรรณาธิการข่าว ชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ